ฮ่องกงกำลังเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เป็นเมืองที่ไม่ต้องเป็นเมืองเสรีก็สามารถเป็นศูนย์กลางการเงินโลกได้ การเปลี่ยนแปลงนี้เกิดจากการหันไปสร้างความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจกับตะวันออกกลาง เพื่อลดความพึ่งพาชาติตะวันตก ซึ่งกำลังเป็นที่กังวลเกี่ยวกับกฎหมายความมั่นคงใหม่ ที่อาจกระทบต่อสถานะศูนย์กลางการเงินของฮ่องกง ผู้นำฮ่องกงมั่นใจว่าเมืองสามารถเจริญรุ่งเรืองได้ในฐานะเมืองของโลก โดยไม่จำเป็นต้องยึดถือค่านิยม ประชาธิปไตยแบบตะวันตกพวกเขาส่งเสริมความเป็นมิตรต่อชาวมุสลิม และจัดตั้งองค์กรไกล่เกลี่ยข้อพิพาทระหว่างประเทศตามแนวทางของจีน เพื่อดึงดูดการลงทุน มัสยิดจามีหลังจากตั้งอยู่มานานกว่า 110 ปีก็ได้รับการประกาศ ให้เป็นโบราณสถานทางประวัติศาสตร์ ซึ่งสาเหตุสำคัญอาจเกิดจากประเด็นทางภูมิรัฐศาสตร์มากกว่าความงามทางสถาปัตยกรรมมัสยิดสีเขียวอ่อนนี้ดูเหมือนกับหลุดออกมาจากหนังสือภาพเก่า ด้วยสถาปัตยกรรมที่งดงาม และบรรยากาศเงียบสงบ ซับซาลีขานชายชราที่มีพ่อเป็นชาวปากีสถาน และแม่เป็นชาวจีนกล่าวว่า ตะวันออกกลางเป็นแหล่งเงินทุนใหม่ ที่สมเหตุสมผลขณะที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์กำลังทำสงครามภาษี และชาวตะวันตกก็ยังคงปล่อยข่าวลือว่ากฎหมายคอมมอนลอว์ของฮ่องกงกำลังจะล่มสลาย กระทรวงการต่างประเทศสหรัฐแสดงความกังวลต่อกฎหมายความมั่นคงใหม่ของฮ่องกง ซึ่งมีคำนิยามที่กว้างขวางและคลุมเครือเกินไปสหภาพยุโรปก็กังวลเช่นกันว่าฮ่องกงอาจจะสูญเสียความน่าดึงดูด ในฐานะศูนย์กลางธุรกิจระหว่างประเทศหลังจากนักเคลื่อนไหวและนักข่าวหลายรายถูกจับกุม ฮ่องกงพยายามรักษาบทบาทของตัวเองในฐานะประตูสู่ตลาดเสรีของจีนแผ่นดินใหญ่ และยังคงเป็นศูนย์กลางทางการเงินอันดับ 3 ของโลกฝ่ายตะวันตกเชื่อว่าฮ่องกงต้องเลือกระหว่างการเป็นเมืองหนึ่งของจีน หรือการเป็นเมืองของโลก Asia's World City ซึ่งฮ่องกงยืนยันว่าสามารถเจริญรุ่งเรืองได้โดยไม่ต้องยึดตามค่านิยมประชาธิปไตยแบบเสรีนิยม ผู้นำฮ่องกงกำลังขยายความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจออกไปยังประเทศในอ่าวอาหรับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และภูมิภาคอื่นๆ พร้อมกับการออกพันธบัตรอิสลาม และนำเสนอระบบกฎหมาย และบริการทางการเงินของตัวเอง ให้ประเทศที่เกี่ยวข้องกับโครงการหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทางของจีน จีนได้เปิดตัวองค์การระงับข้อพิพาทระหว่างประเทศ ซึ่งตั้งอยู่ในฮ่องกง แต่นักการทูตจากตะวันตกกลับกังวลว่าจีนกำลังใช้มันเพื่อผลักดันรูปแบบการปกครองของตัวเอง ขณะที่ฮ่องกงเชื่อว่าสถาบันใหม่นี้เป็นสิ่งสำคัญเทียบเท่ากับศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ และศาลอนุญาโตตุลาการถาวร ซึ่งเปรียบเทียบได้กับกรณีที่จีนไม่พอใจกับคำตัดสินของศาลอนุญาโตตุลาการในเรื่องข้อพิพาททะเลจีนใต้ กระแสโลกาภิวัตน์กำลังเปลี่ยนแปลงฮ่องกงเห็นโอกาสในการสร้างผลประโยชน์จากทุกฝ่าย พร้อมกับการเป็นศูนย์กลางการเงินใหม่ ในฐานะเมืองพาณิชย์ที่ผสมผสานวัฒนธรรมการเปลี่ยนแปลงนี้เป็นกระบวนการที่ฮ่องกงต้องการเป็นเมืองที่เป็นมิตรกับชาวมุสลิม และสร้างความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจกับตะวันออกกลาง